สวัสดีครับ เมื่อพูดถึง Microsoft Surface Pro X แล้วแน่นอนว่าเรื่องของดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Series Pro โดดเด่นด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยชุบด้วยคาร์บอนนะครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่า Microsoft Surface Pro X เนี่ยจะมีหลาย ๆ ท่านสอบถามมาเยอะมากว่ามันดีไหมมันเหมาะกับใคร แน่นอนว่าปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟัง เรายังมี Line Pro X เอส เค ยู ใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่า Microsoft Surface Pro X สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ แน่นอนว่าดีไซน์สวยงาม หรือบางคนรู้สึกว่า Pro X อาจจะดูดีกว่า Advanced กว่า Pro เจ็ด จริงๆ อยู่คนละวัตถุประสงค์ครับ ต้องการออนไลน์ตลอดเวลาใช้งาน Conference Call เป็นต้น หรือใช้งาน Web Based เป็นหลักแนะนำ Pro X ครับ แต่ต้องการครบจบในเครื่องเดียว ผมจะเชียร์ Pro เจ็ด หรือ Pro แปด รุ่นใหม่ที่เรากำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วคนละวัตถุประสงค์ครับ ออนไลน์เป็นหลักไม่เน้นทำงานเยอะเท่าไหร่ Pro X แต่ถ้าเน้นเรื่องของความครบจบปัญหาไม่จุกจิก Pro เจ็ด Pro แปด หรืออ้อเรามีอีกรุ่นหนึ่งครับ Pro เจ็ด Plus ด้วยที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้วางจำหน่ายเช่นเดียวกัน กลับมาที่ Pro X ครับสำหรับ Surface Pro X ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ต้องบอกว่าเรามี เอส เค ยู ที่จำหน่ายอยู่แล้วนะวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Microsoft เอส คิว ทู Microsoft เอส คิว วัน โดยที่ทั้งสองรุ่นนั้นรองรับการใส่ซิมการ์ดที่เป็น Nano SIM ครับ ออนไลน์ได้ตลอดเวลาสามารถพกพา Surface Pro X ไปใช้งานที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง Personal Hotspot หรือมองหา Wi-Fi ตามร้านกาแฟ หรือตามห้างสรรพสินค้าเป็นต้นออนไลน์โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับตัว Hotspot ใดๆ นี่คือข้อดีหลักๆของ Pro X เลย แต่ถ้าเรามองจากในมุมของฮาร์ดแวร์ก่อน ต้องบอกว่าความบางของตัว ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Pixel Sense ขนาด สิบสาม นิ้วที่ โอ้โห perfect มากครับ ความบางเฉียบขนาดนี้ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน มันจึงเป็น device ที่ต้องบอกว่าดูดีมากๆตัวหนึ่งเลย เป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเลยที่มาพร้อมกับ Windows สิบ on ARM แล้วก็พร้อมอยู่แล้วในการอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือคอมพิวเตอร์ Windows ที่รันบนระบบปฏิบัติการที่ทำงานได้เหมือนคอมพิวเตอร์ปกติเลยครับ แต่ ซี พี ยู แตกต่างนะครับ ไม่ใช่ Intel ไม่ใช่ เอ เอ็ม ดี เหมือนกับ Surface รุ่นอื่นๆ Surface Pro X ใช้ ซี พี ยู ที่เรียกว่า Microsoft เอส คิว วัน หรือ เอส คิว ทู เป็น ARM based เหมือนกับแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน ดังนั้นแล้วอันดับแรกเลยคำถามที่เราเจอแน่นอนมันรันอะไรได้บ้าง ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย Pro X สามารถรันทั้งโปรแกรมที่เป็น สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต ถ้าอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ได้แน่นอน รันได้นะครับ หรือถ้าเป็น Native หรือเป็นการรันแบบตัวโปรแกรมของเขาเองเนี่ย อาร์ม หกสิบสี่ ก็มีโปรแกรมใน Microsoft Store เช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ Surface Pro X รันโปรแกรมได้ทุกรูปแบบ แต่ สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต จะถูกรันภายใต้การจำลองแบบ emulation เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราบอกว่าพออัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ปุ๊บ Surface Pro X รัน หกสิบสี่ บิต ได้ แน่นอนว่าตัวประสิทธิภาพอาจจะดีขึ้นมากกว่าการใช้งานบน Windows สิบ หลังจากที่อัปเกรดไปแล้ว รองรับทั้ง สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิต อย่างไรก็ตามนะครับ ผมจะย้ำเสมอว่าถ้าต้องการประสิทธิภาพที่มันครอบคลุมยืดหยุ่น แล้วก็ compatible กับการใช้งานยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Office ผมยกตัวอย่าง Office หรือ Microsoft สามหกห้า เป็นต้น การที่เราจำลองผ่านตัว emulation บน Surface Pro X เนี่ยผมติดตั้ง Office ลงไป บาง add-in บาง extension หรือบางฟังก์ชันการใช้งานยกตัวอย่างใน Excel เป็นต้น หรือจะเป็นสูตรบางอย่าง การรันบน Pro X อาจจะไม่ได้ compat หรือใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันถ้าลูกค้าหรือผู้ใช้งานมองหาอุปกรณ์ที่ครบจบในเครื่องเดียว ไม่เจอปัญหาจุกจิกแบบนี้ Pro เจ็ด ครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆ อย่างจะเป็น Go สาม ก็ได้ หรือจะเป็น Laptop สี่ Laptop Go หรือจะเป็น Surface Book ใดๆก็ตามที่เป็น ซี พี ยู Intel หรือ เอ เอ็ม ดี ก็ได้ Surface Pro X จะเจอความจุกจิกนิดๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องมองว่าเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของ Windows Update ช่วย fix ตรงนี้ได้ แต่ถ้าต้องการความสบายใจระยะยาว คนละวัตถุประสงค์การใช้งาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันใช้งานได้พื้นฐานอย่างเช่น ถ้าผมใช้งาน Pro X ในการทำ Presentation ใน PowerPoint สบายมากครับ เปิดได้ แต่ถ้ามีการโหลดไฟล์ พี เอ็น จี ขนาดใหญ่ๆ หรือวิดีโอ โฟร์ เค แน่นอนอาจจะมีการ render ที่ใช้เวลาในการโหลดนานขึ้น ตรงนี้เป็นปกติมาก แต่ต้องการความเร็วเรามี ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ไอ เจ็ด หรือจะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด Microsoft Surface Edition ด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงเลยสำหรับ Pro X คือดีไซน์สวยครับ ออนไลน์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นโปรแกรมล่ะเหมาะกับใครบ้าง อย่างที่ผมแนะนำเลยคือ หนึ่ง โปรแกรมที่ built in มากับ Windows สิบเอ็ด เลยหรือใน Microsoft Store ที่เป็น Native ARM ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง Microsoft Edge สอง เรื่องของ Microsoft Teams แล้วก็มี Native ARM แล้วรันได้อย่างสบายใจ สาม โปรแกรมอื่นๆทั่วๆไปที่เราใช้กันล่ะเช่นอะไรบ้าง ไลน์ ไลน์ เป็นแบบ สามสิบสอง บิต Emulation อาจจะมีจุกจิกบ้างนิดหน่อย อาจจะไม่ได้ลื่นไหลหรือบาง โอ เอส บางเวอร์ชันของตัว ไลน์ เองเนี่ยอาจจะไม่ compatible กับ Pro X นี่ก็เจอเป็นสิ่งที่เราเจอมาก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือง่ายๆเลยครับ การเสียบ printer ถ้าจะปริ้นงาน Pro X เนี่ยเสียบ ยู เอส บี ซี เป็นต้น อาจจะไม่รองรับทั้งหมด อาจจะต้องดูว่าเรามีโปรแกรมใน Microsoft Store ที่รองรับหรือเปล่า หรือจะเป็นในเรื่องของการใช้งานพอร์ตต่างๆ ต้องบอกว่า Surface Pro X นั้นให้พอร์ต ยู เอส บี ซี มา สอง พอร์ต เพราะฉะนั้น ยู เอส บี สาม ไม่รองรับแล้วนะครับ ต้องใช้ตัว dongle ตัวแปลงอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญคือถ้าบางคนใช้เป็นหูฟังแบบ High Res สามจุดห้า Jack Surface Pro X ก็ไม่มีหูฟัง สามจุดห้า Jack ให้ ก็ต้องใช้ตัวแปลง Micro เอส ดี card ไม่มี ถ้าเปรียบเทียบกับ Pro เจ็ด ดังนั้นแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์ในการใช้งานมันจึงเป็นคนละรูปแบบกันเลยกับ Surface Pro เจ็ด จริงๆ Pro เจ็ด นั้นครบจบในเครื่องเดียวมากกว่า Pro X แต่สิ่งที่ Pro X ทำได้ดีกว่าคือเรื่องของการที่มัน ออนไลน์ตลอดเวลา หรืออย่างผมเองที่เน้นพกพาไปประชุมข้างนอกผ่าน Microsoft Teams ผมอยู่ข้างนอกผมก็หยิบ Pro X ขึ้นมา แล้วก็ออนไลน์ได้เลย เพราะว่าเป็น Windows on ARM ประหยัดแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันด้วย ไมโครโฟนคู่แบบสตูดิโอเรามีตัวลำโพงที่ให้คุณภาพเสียง Dolby Audio Premium ที่ดังกระหึ่มด้วยหน้าจอคมชัดอยู่แล้ว บวกกับเวลาต้องทำงาน Presentation ต่างๆ อย่าง PowerPoint หรือ Microsoft Word อุปกรณ์เสริมของมันอย่างตัว Surface Pro Thai Cover นะครับ มีตัว Slim Pen ให้ด้วยในการจดโน้ตใช้งาน Microsoft OneNote เป็นต้น ก็รองรับครบถ้วนตรงนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถเชื่อมต่อปกปิดหน้าจอได้ด้วย ก็เป็นเซตของมันไป แบบนี้ก็พกพาสะดวกแบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานทั้งวันสบายๆสำหรับ Surface Pro X แน่นอนว่าสำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ สิ่งแรกเลยคือนอกเหนือจาก เอส คิว วัน เอส คิว ทู ที่เป็น แอล ที อี แล้ว เราจะมีอีกหนึ่ง เอส เค ยู ที่เน้นในมุมของ Entertainment การทำงานอยู่ที่บ้าน Work from Home เราจึงจะมีรุ่นที่เป็น Wi-Fi only option ด้วยสำหรับ Surface Pro X ที่ใช้ ซี พี ยู Microsoft เอส คิว วัน แน่นอนว่าอยู่ที่บ้านช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดต่างๆ ใช้ Wi-Fi จากที่บ้านก็ได้ หรือจะเป็น Hotspot ต่างๆ อยู่ที่บ้าน ออกไปข้างนอกปุ๊บ ใช้งานเป็น Wi-Fi ที่เชื่อมต่อผ่าน Hotspot หรือจะเป็น Wi-Fi ตามร้านกาแฟ เราก็มี option ที่เป็น Wi-Fi แล้วก็ แอล ที อี Option สรุปอย่างนี้นะครับ หนึ่ง เรายังคงมี Surface Pro X ที่เป็น เอส คิว วัน แล้วก็ เอส คิว ทู ที่เป็น แอล ที อี Advanced ใส่ซิมได้แหละพูดง่ายๆ และเราก็มีรุ่นที่เป็น Wi-Fi only เอาง่ายคือใส่ซิมได้ และรุ่นที่ใส่ซิมไม่ได้ โดยที่รุ่น Wi-Fi Option นั้นจะมาในตัวเครื่องสีเงิน สีเงินนะครับ เป็นสีเงิน เป็นสีใหม่เลย แน่นอนก็สามารถ mix and match กับตัวอุปกรณ์เสริมก็ได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งสุดท้ายเนี่ยที่อยากให้ทุกท่านเน้นย้ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ แอล ที อี หรือจะเป็นรุ่นของ Wi-Fi ก็ตาม สิ่งสำคัญสำหรับ Pro X คือภายใต้ฮาร์ดแวร์ที่สวยงามดูดี ครบถ้วนแบบนี้ การใช้งานต้องทำความเข้าใจอันดับแรกเลยคือ มันมาพร้อมกับ Windows สิบ หรือพร้อมในการอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด โดยที่ Windows สิบเอ็ด นั้นรองรับการใช้งาน Emulation ของโปรแกรมแบบ หกสิบสี่ บิตได้ สามสิบสอง บิตได้ แล้วก็ ARM แบบ Native ได้ด้วยเช่นเดียวกันผ่าน Microsoft Store เป็นต้น ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อจำกัดบางอย่างอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้น เช่นการรันบางโปรแกรมอย่าง Office เป็นต้น Add-in ต่างๆ Extension บางตัวอาจจะยังไม่รองรับบน Pro X เนื่องด้วยข้อจำกัดทางด้าน ซี พี ยู ที่เป็น เอส คิว วัน เอส คิว ทู ดังนั้นแล้วยกตัวอย่างอย่างที่ผมบอกไป ใช้งาน Office แบบ หกสิบสี่ บิตนั่นแหละ ผ่าน Emulation ทำ PowerPoint ใช้งาน Excel บ้างแบบ Basic หรือ Microsoft Word เป็นต้นอย่างนี้เพียงพอแน่นอน หรือจะเป็นการใช้งานโปรแกรมทั่วไปอย่าง Microsoft Edge Microsoft Teams ในการประชุม Perfect มากครับ ตัวนี้ออนไลน์ตลอดเวลาก็ได้ หรือจะเลือกรุ่นที่เป็น Wi-Fi Option ดาวน์โหลดโปรแกรมหรือแอปผ่าน Microsoft Store เช่นสาย Entertainment Disney Plus Netflix ก็ได้ ได้จอสวยๆ Pixel Sense ขนาด สิบสาม นิ้ว Perfect มาก น้ำหนักเบา พกพาสะดวกด้วย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าพอเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วการใช้งาน Gesture ต่างๆ นั้นทำได้ ลื่นไหลมากยิ่งกว่าเดิมด้วย ภายใต้หน้าจอ Touch ขนาดกำลังพอเหมาะให้ค่าสีที่สวยสมจริงด้วย ลำโพงกระหึ่มมากๆสำหรับ Surface Pro X Dolby Audio Premium ก็สามารถที่จะมองเป็นมุมของอุปกรณ์ Entertainment ที่หลังจากนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้งานในมุมของการทำงานการเรียนหนังสือได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นอุปกรณ์ที่ครบจบในเครื่องเดียว โดยที่เรามองเรื่องของ ซี พี ยู เป็นหลักว่า เอส คิว วัน แล้วก็ เอส คิว ทู นั้นเน้นในเรื่องของการทำงานแบบเบสิกพื้นฐาน หรือใช้ในการสอนก็ได้นะครับ เปิด PowerPoint มาใช้ตัว Surface Slim Pen จดเลคเชอร์ต่างๆ จดโน้ตต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าอย่างไรก็ตามผู้ใช้งานต้องการอุปกรณ์ที่ หนึ่ง เร็ว มีการใช้งานโปรแกรมที่หลากหลาย มีการใช้งานโปรแกรมที่ พึ่งพาฮาร์ดแวร์ด้วย มีการใช้งานโปรแกรมเช่น เชื่อมต่อกับนู่นนี่นั่น หรือพอร์ตที่ครบถ้วน โอนต่อ micro เอส ดี card ผมจึงแนะนำว่า Pro X อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ อาจจะได้ดูเป็น Pro เจ็ด Pro เจ็ด Plus รุ่นใหม่หรือ Pro แปด ที่เรากำลังจะเปิดให้วางจำหน่ายเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้ว่าด้วยฮาร์ดแวร์อันสวยงามของ Surface Pro X นั้นจริงๆ Pro แปด Pro เจ็ด ทุกรุ่นก็มีความสวยงามของ Line ดี เอ็น เอ ของ Surface Pro Series หมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่เลือกรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานของทางทุกท่านมากที่สุดจะดีกว่า สรุปครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้ Surface Pro X ของเราจะยังคงมีรุ่นที่เป็น เอส คิว วัน แล้วก็ เอส คิว ทู ใส่ซิมได้แน่นอนอยู่ในสีดำ อลูมิเนียมอลลอยชุบด้วยโลอาคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้ก็จะดูสวยงามทนทานด้วย แต่เป็นรอยนิ้วมือนะ ถ้าเทียบแล้วเป็นรอยนิ้วมือ กับอีกสีเงินที่เป็นสีเงินแพลตตินัมตัวนั้นก็จะได้เป็นรุ่นที่ใส่ซิมไม่ได้นะครับ เป็น Wi-Fi Option ราคาก็จะย่อมเยาลง เน้นการใช้งานแบบพื้นฐานดาวน์โหลดโปรแกรมผ่าน Microsoft Store เช่น แอปอย่าง Disney Plus Entertainment Netflix Spotify ก็ได้ หรือจะเป็นโปรแกรมจดโน้ตเบาๆอย่าง Canva แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นโปรแกรมวาดเขียนต่างๆ ก็มีให้เลือกใน Microsoft Store Social Media เรามีครบอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น WhatsApp Line Twitter ต่างๆ Instagram เองก็มี Facebook ก็มีใช้เป็นอุปกรณ์แท็บเล็ตเครื่องหนึ่งที่ต่อยอดในการเรียนหนังสือทำงาน เพราะว่ามันมาพร้อมกับ Windows สิบ หรือพร้อมอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ติดตั้ง Office แบบตัวเต็ม ติดตั้งโปรแกรมทั่วไปแบบตัวเต็ม รันเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่รองรับการใช้งาน Touch Pen ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือความปลอดภัยครับ สแกนใบหน้าเข้าเครื่องผ่าน Windows Hello ได้ด้วย นี่คือรายสินค้าของ Microsoft Surface Pro X ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เรามี เอส คิว วัน แล้วก็ เอส คิว ทู เอส เค ยู ตามรุ่นที่ลูกค้าต้องการเลย แอล ที อี Option แล้วก็ Wi-Fi Option ด้วยเช่นเดียวกัน เหมาะกับผู้ใช้งานที่เน้นการใช้งานแบบ Basic พื้นฐานนะครับ ถ้าต้องการ Performance เรามี Pro เจ็ด Pro เจ็ด Plus แล้วก็ Pro แปด หรือรุ่นที่เป็น ซี พี ยู Intel หรือ เอ เอ็ม ดี เป็นต้นนั่นเอง การใช้งานเน้นแบบ Basic ไม่ได้เชื่อมต่อยกตัวอย่าง Printer เรื่องของพอร์ตเอง ตรงนั้นตัดทิ้งไปเลย เหมาะกับคนที่เน้นพกพาแบตเตอรี่อยู่นานทั้งวันครับ รองรับชาร์จเร็วด้วยผ่าน ยู เอส บี-C ก็ได้ จะเป็นพอร์ตของ Surface Connect ก็ได้เช่นเดียวกัน บวกกับอุปกรณ์เสริมอย่างตัว Surface Pro Signature Thai Cover ตรงนี้ Full Size Keyboard แล้วก็มี Slim Pen Bundle ตรงนี้ด้วยปุ๊บเป็นแม่เหล็กรองรับชาร์จแบบไร้สายได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือ Surface Pro X ทั้งหมด หากมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมสามารถที่จะพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราจะรีบตอบให้ไวที่สุดนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ